มันคืออะไร นะครับ แล้วก็ เพราะว่าคนอื่นเขาเอาไปพูดนะ ยัง เจ๊สีนะเขาก็ไปคุย พูดอย่างนั้นเหมือนกับยกเหตุและผลมาเล่านะ มาพูดพวกนี้ก็ทนไม่ไหวอีก <laughs> นะ เหมือนกับดิ้นรนยังไงชอบกลนะ FC นะเหมือนกับดิ้นรนเพื่อจะหาทางออก ยิ่งออกมาตอบโต้นะ แอดว่านะยิ่งมาตอบโต้นะเขาก็ยิ่งพูด ดูเอาง่ายๆดูแบบช่างใหญ่ดีกว่าที่ก็เอามาพูดนะแกไม่ได้ออกมาตอบโต้นะแกไม่เกี่ยวเลยพูดง่ายๆแต่ว่าแกก็ไม่สนไม่เคยเข้ามาดูไม่เคยเข้ามาฟังด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นคนที่เขาไม่ดูไม่ฟังนะเขาก็ทำงานเขาลูกเดียว ถามว่าเขารู้สึกไหมไม่รู้สึกอะไรเลย <laughs> นะ นอกจากจะไปเอาไม้ไปตีหัวเขานะครับนั่นงั้นเขาเจ็บนะหรือไปเสกหนังควายเข้าท้องเขานั่นแหละอันนั้นนะเขาเจ็บ นะแต่ว่าอยู่เฉยๆจะไปว่าไปตำหนิ ไปด่าเขาเนี่ยถ้าเขาไม่เข้ามาฟังนะ เขาไม่ได้เข้ามาฟังเขาไม่ได้สนใจอย่างเงี้ยมันจบเลย เขาไม่ได้รู้สึกรู้สาเลย ใช่ไหมเขาไม่ได้รู้สึกรู้สาตรงนี้แอดบอกได้เลยนะ เพราะว่าคนอื่นนี่แหละ ถ้าคุณไม่เข้ามาฟังเขานะครับเขาก็ไม่ได้สนใจเขาก็ให้ FC เขาฟังเล่านิทานให้ FC เขาฟังเฉยๆ นะเป็นนิทานธรรมดาเหมือนกับเราเล่านิทานหรือเล่าชีวประวัติใครสักคนหนึ่งขึ้นมาก็ได้ เป็นอ้างถึงคนนู้นคนนี้ก็ได้นะครับ8 ริ้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็เหมือนกันนั่นแหละแอดว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ต่างคนต่างก็พูดกันไปสิคุณก็ไปเล่านิทานของคุณก็ได้ มันไม่เกี่ยวนะ ใช่ไหมมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเขานั่นแหละนะครับ ว่าคุณได้กระทำ ตามที่ เขาพูดในทำนองนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าคนที่อยู่ที่นี่เขาเห็นกันหมดแล้ว เขาก็ดูพฤติกรรมดูการกระทำอยู่นะครับ เขาไม่จำเป็นต้องไปเล่าให้มันยุ่งยากหรอกนะครับก็พูดไปธรรมดาเลย พูดให้ว่าอันนั้น ก็ควรจะทำหรือไม่ทำนะครับ ลุง หลังไม่ เขาเลยไม่สนใจใช่ไหมสปาจิบนะครับ ใครที่ร้อนรน ก็ดูเอาแล้วกันตอนนี้ใช่ไหม ก็ยิ่ง ไปตอบโต้นะ FC นะแอดบอกเลยยิ่งไปตอบโต้เขายิ่งไปว่าเขาหรือไปคัดค้านในการเล่าของเขาเนี่ยมันก็ยิ่งส่อพฤติกรรมส่อการกระทำให้เห็นว่า ตัวเองเนี่ย ไม่พอใจหรือไปพูดเสียดสีเขาทิ่มแทงเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมองเห็นไงนะมองเห็นว่าเอ้าเรื่องแบบนี้คุณทนไม่ไหวเอ้าอย่างนั้น มันก็จะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าตามนิทานหรือเปล่าอย่างเงี้ย เป็นไปตามนั้นหรือเปล่าอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วมัน ถ้าเขาไม่มาสนใจนะเขาไม่มาสอดส่องหรือเขามาฟังเขาก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกแอดว่าเอาจริงๆแต่นี่เขาไปส่องแล้วก็พวกสัมภเวสีทั้งหลายนะที่เข้ามาส่อง แล้วก็ไปบอกกัน <laughs> ไปฟ้องกันไปฟ้องแม่ ไปฟ้องแม่ นะ เข้าไปเม้นในช่องแม่บอกว่าเนี่ยโดนรังแกนะครับหรือ โดน เล่านิทานนะไม่ดีเลยไม่ชอบใจอะไรอย่างเงี้ยนะ แม่เขาก็ออกมาฟาด <laughs> ดูรู้สึกว่าเขาจะรักลูกของเขาเหมือนกันเนาะ เขาก็ปกป้องเขาเต็มที่แต่ ในวิธีการปกป้องเขานะมันปกป้องผิด เอาจริงๆรักลูกจนเกินความเป็นจริงนะ ถึงจะไม่ใช่ลูกแท้ๆนะก็รักลูกเกินไป นะ แล้วพอลูกทำผิดนะก็ไม่บอกไม่ผิดอย่างเงี้ยเขาจะไม่รู้สึกคำว่าผิดเลยเอาพูดง่ายๆเขาจะเดินทางผิดตลอด เพราะอะไรก็มีคนสนับสนุนเขา ยังไม่ได้เสียมหนึ่ง ที่ลุงโดนเลย ทนได้เหมือนลุงไหม ทนไม่ได้หรอกป้าจิ๊บนะครับมันคนละอย่างกันความอดกลั้นอดทนมันคนละเรื่อง แต่อันนี้เขาสวนเลย <laughs> ความอดกลั้นนะครับความอะไรเนี่ยเขาพูดง่ายๆนะเขาทนไม่เขาไม่มีทนหรอก แอดพูดได้เลยเขาไม่มีทนหรอกที่เขาอยู่มาเนี่ย เพราะว่าเขาอยู่ด้วยคำอะไรนะด้วยคำสอนสั่งจาก แม่ซอกไส้เขา ด้วยคำสอนสั่งแม่ซอกไส้เขานั่นแหละ แม่ซอกไส้เขาสอนยังไงเขาก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ คำสาบานของลุงศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม ก็นั่นแหละก็เราก็เห็นแล้วตอนนี้นี่ใช่ไหม เราเห็นแล้วนี่ว่าตอนนี้มันเป็นยังไงตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็คำสาบานนั่นนะ สำลิดผลหรือไม่ เราเห็นอยู่แล้วนะ เขาก็จะบอกว่าเนี่ยเขาถูกกระทำนะเขาถูกกระทำนะ อะไรก็อ้างอยู่อย่างเดียวนะเขาเป็นผู้เสียนะเสียหายนะผู้เสียหายนะโอ้เขาก็อ้างของเขามาหลายปีแล้วล่ะ นะ เขาอ้างมาหลายปีแล้วว่าใครจะมาว่าเขาไม่ได้นะเขาเสียหายนะเขาเป็นผู้เสียหาย ว่าอ้างไม่ได้ อย่ามาอ้างเขา ใช่ไหม จะไปว่าเขาว่างั้นอย่าไปว่าเขาอย่าไปตำหนิหรือไปว่าอะไรเขาเพราะว่าอะไร เขาเสียหาย ไม่เนี่ยแอดว่านะ เขาก็ดูดีดูน่าสงสารอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เข้าใจเป็นตรงนั้นเพราะว่าทุกคนเขาเล็งเห็นตรงนั้นนะว่า เขาเป็นผู้เสียหายถูกไหมล่ะ เขาเป็นผู้เสีย เราก็เลยสงสารแต่อยู่ไปอยู่มาเนี่ย ไอ้ความรู้สึกตรงนั้นนะมันหายไปหมดแล้ว FC มันไม่เหลืออยู่แล้ว ความน่าสงสารความเห็นอกเห็นใจ มันไม่มีให้เห็นแล้วไหมตอนนี้ เราก็ไม่มีความรู้สึกตรงนั้นไปแล้วแต่ก่อนใหม่ๆแรกๆเลยนะโอเค เราเข้าใจได้นะ แต่ดูจากพฤติกรรมแล้วเนี่ยเอาไปนานๆเข้านานๆเข้าเฮ้ยมันชักไม่ใช่เลยว่ะ มันชักมันเปลี่ยนแปลงนะ อุปนิสัยใจคออะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปพอเปลี่ยนไปมากๆเราก็มองเห็นเนี่ย ว่าก็ไม่น่าสงสารแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยจะไปอ้างอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้นะ ใช่ไหม พอโดนกระทำเขาหน่อยก็อ้างบอกว่า เขาเป็นผู้เสียนะเขาเป็นเสียหายนะ เนี่ยเห็นไหมเขาสูญเสียแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดอย่างเงี้ย คือใช้ตรงเนี้ยเป็นเกาะกำบังนะ FC แอดบอกเลยใช้ตรงเนี้ยเป็นเกาะกำบังว่าจะไปทำอะไรเขาไม่ได้นะเพราะว่า เขาเสียหายอยู่ <laughs> แต่มันก็เยอะไปบางครั้งถ้าเขาไม่ออกมาตอบโต้หรือเขาอยู่นิ่งๆเขาไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลยหรืออะไรเงียบอยู่เฉยๆทำมาหากินไป อันเนี้ย ใครจะไปว่าเขาเนี่ยรับรอง FC ทัวร์จะไปลงคนนั้นทันทีเพราะอะไรเขาไม่ได้โต้ตอบ เขาไม่ได้มีปัญหากับใครไม่ว่าหน้าบ้านหลังบ้านเขาก็ไม่มี ใช่ไหมแต่นี่มันไม่ใช่ไง FC มันไม่ใช่ มันมีปัญหาตลอดนะครับ มีเรื่องนู้นเข้ามาเรื่องนี้เข้ามานะ แล้วก็โชว์ ชอบโชว์ด้วยนะโชว์หลายเรื่องโชว์ทุกอย่าง เราก็เห็นกันสิคราวนี้ เราก็เห็นกันเนี่ยว่าเอ้าไอ้หาตอนนี้เขาทำแบบนี้ แล้วก็เกิดอะไรขึ้นแบบนี้แล้วจะยังไงล่ะ จะอยู่กันยังไงใช่ไหม อ้างอย่างเดียวแค่นั้นเองหรือนะแล้วคนอื่นล่ะเขาไม่เสียล่ะยังช่างใหญ่นะเขาก็เสียใจไหมแต่ว่าเขาเสียไหมเสียมากอีก ในเมื่อคนเราเนี่ยสมมติว่าเขาไม่ได้ทำเนี่ยนะแล้วมายัดเยียดให้เขาทำเนี่ย FC คิดว่าเขาจะเสียความรู้สึกไหม แล้วยิ่งเป็นเครือข่ายญาติๆกันเนี่ย คิดว่าเขาเสียใจไหมโคตรเสียใจเขาก็เสียใจ ถามว่าเสียใจไม่เสียใจ แล้ว ใครก็ไม่รู้นะครับที่ทำอ่ะนะตอบไม่ได้ด้วย ที่ทำอ่ะตอบไม่ได้ด้วย ก็มันก็ยังไม่ชัดเจนมันยังไม่ถึงที่สุดเอาพูดง่ายๆและแอดก็ยังไม่เห็นมีเหตุผลเลยว่าเขาจะทำไปเพื่ออะไรตรงนี้ หาเหตุผลยังไม่ได้แล้วทุกวันเนี่ย เพราะอย่างนั้นเราก็ไม่สามารถจะเชื่ออะไรได้ทั้งนั้น นะ เราเชื่อไม่ได้นะ บอกได้เลยเชื่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไป คุณจะไปเรียกร้องอะไรก็แล้วแต่มันถามว่ามีสิทธิเรียกร้องได้ไหมได้ สิทธิคุณจะเรียกร้อง ค่านู่นค่านี่อะไรแล้วแต่คุณก็ร้องได้แต่ว่ามันจะเป็นไปตามประสบความสำเร็จดังนั้นได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องคอยดูกันต่อไป นะคอยดูกันต่อไปว่าจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน แต่แอดบอกว่าได้เลยนะเชื่อถือได้เลยว่า เขาจะสุดท้ายเขาจะไม่ได้อะไรเลยที่เขาคาดหวังไว้อะ อยากได้นู่นอยากได้นี่ วางแผน นะอาจจะไปตั้งบริษัทไฟแนนซ์ <laughs> นะตามยงตามยึดอะไรต่างๆนะFC นะแอดบอกได้เลย ยาก มันยังไม่ถึงคำว่าสิ้นสุด นะ มันยังไม่ถึงคำว่าสิ้นสุดนะขนาด แบบเรื่องราวหรือคดีอื่นๆน่ะที่มีประเด็นมีปัญหาน่ะอย่างคดีไอ้น้องอะไรนะ ที่จมน้ำน่ะนะ คดีที่จมน้ำเด็กจมน้ำอ่ะตอนนั้น ทำไมเขาถึงพูดเรื่องค่าเสียหายพูดอะไรมันต้องรับผิดชอบอยู่แล้วไง มันจะหลีกเลี่ยงคำว่าไม่รับผิดชอบมันเป็นไปไม่ได้ FC เราจะไปโยนให้ใครล่ะ <laughs> นะในเมื่อมันอยู่ในการดูแลของคุณคุณก็ต้องรับผิดชอบไม่ต้องรอให้ตัดสินแล้วว่าผิดถูกยังไงอ่ะความรับผิดชอบมันต้องมาก่อนแล้ว แต่อันนี้มันไม่เหมือนกันไงคดีแบบนี้มันไม่เหมือนกัน เหมือนคดีอุบัติเหตุอะ FC ในเมื่อคุณไปทำให้เขาเสียชีวิตเนี่ยคุณก็ต้องจ่าย นะมันชัดเจนมันเด่นชัดอยู่แล้ว ขนาดนั้นน่ะก็ยังต้องรอให้อาญามันจบก่อนเลย ถึงจะตามด้วยแพ่ง ถึงจะตามด้วยแพ่ง เพราะว่าต้องรอให้เขาตัดสินไปเรียบร้อยก่อนพอตัดสินปุ๊บเราก็ต่อด้วยแพ่งไปเลยอย่างนั้นแหละเพราะว่าแพ่งก็ต้อง3ศาลนะ FC นะไม่ใช่แพ่งศาลเดียวนะแพ่ง3ศาลนะ ว่าเขาจะสู้ก็จะให้เนี่ยเขาก็ต้องฎีกาถึงจนกระทั่งฎีกา อ่านคำพิพากษาเนี่ยเขาถึงต้องจ่ายเพราะอะไรก็มันสิ้นสุดไปแล้วไง มันสิ้นสุดไปแล้วแต่อันนี้เขาดำเนินการเลยพร้อมไปกับอาญาเลย คุณทำได้นะแต่ว่า เขาจะให้หรือเปล่าอันนั้นมันขึ้นอยู่ แล้วถ้าเกิดว่าสู้ต่อไปเนี่ยเขาไม่ผิดโอ้โหไม่ต้องถามแล้วครับ บาทเดียวก็ไม่ได้ นะ นะ ไม่ได้เพราะเขาไม่ผิดเขาจะให้ไปทำไมใช่ไหม แล้วยิ่งพูดเนี่ยเป็นในลักษณะนี้เนี่ยจะเอาอย่างเดียวด้วยเนี่ยโอ้โหนะ ไปวาดภาพไว้แล้วว่าจะเอาอันนู้นนะครับจะเอาบ้านเขา จะเอารถเขาจะยึดรถเขาโอ้คิดราคาเลยนะ <laughs> ราคารถเท่าไหร่บ้านเท่าไหร่นะ ลานองค์ปู่เท่าไหร่เขาคิดหมดเห็นไหม เขาจะเอา เขาจะยึดหมดโอ้โหแม่จะยึดครองแล้วก็จะเป็นอาณาจักรของเขาไปเลยโอ้โหเป็นไง FC คิดดูเอาเองนะ FC นะ เขาจะหาวิถีทาง แต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าสุดท้าย ท้ายสุดน่ะเขาจะชนะหรือเปล่าอันนี้ยังตอบไม่ได้เลย ถ้าไม่ชนะ บอกตรงๆนะที่คุณทำมานะเสียเปล่า <laughs> จริงๆน่ะแอดบอกได้เลยนะ คือถ้าไปจ้างทนายทำอีกคดีก็คือคดีแพ่งไปด้วยเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายตังค์เขาก่อนถูกไหม จ่ายตังค์ถามว่าถ้าเกิดเขาถูกยกเลิกหรือถ้าเขาแพ้เขาก็เสียตังค์ฟรีไปนะแอดบอกได้เลยเสียตังค์ฟรีไป แทนที่จะรอให้คดีตรงนั้นมันจบไปก่อน เขาฝันกลางวันนะคุณแดง ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ นะ แต่ที่แอดทำมาน่ะก็คือว่าเรารอให้อาญาจบก่อนพออาญาจบแล้วก็ต่อแพ่งไปเลย แล้วก็ตกลงราคากันอีก ตกลงราคาจ้างราคาทนายทำกันใหม่ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย นะ ก็จะเป็นแบบนั้น แล้วเขาก็คิดเขาก็จะคิดว่า รายได้ที่สมมุติว่าเขาจะได้มานะเป็นราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขาจะคิดประมาณ 15%